สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับสุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามินะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับของทางร้านก็จะเป็น Royal Enfield Classic ห้าร้อย นะครับ ติดตั้งใส่กับ sidecar รุ่น Royal เลยนะครับรุ่นนี้ตัวกระจกสูง ครับ อุปกรณ์ก็ครบเลยนะครับคันนี้ เป็น ตะแกรงหลังกันชนบังโคลนกันชนหน้านะครับที่จับ ที่จับเวลาขึ้นลงนะครับแล้วก็ขาพวงขายึดชิวก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย ติดตั้งไฟสปอตไลท์ตัวใหม่ไปด้วยนะครับตัวนี้ โอเคสวยงามเลย อุปกรณ์ก็ครบเลยนะครับระบบเบรกกันชน กันสะบัด นะครับ ระบบเบรกของล้อพ่วง แผงคอนโซลด้านในนะครับถ้าเป็นรุ่นรุ่นนี้จะใส่เข้าให้ไปด้วยนะครับ ของตัวเขาเลยเบลต์อุปกรณ์เขาครบเลย หมุนรถให้ดูหน่อย รอบรอบช้าๆ โอเค โอเคมาดูระบบไฟกันนะครับ ระบบไฟของ อ่ะเปิดไฟที่ตัวรถมอไซค์ ไฟที่บังโคลนบังโคลนของตัวพ่วงก็ติดเลยนะครับ ติดตามรถมอไซค์เลย ก็จะมีไฟหน้าไฟท้าย เบรกหน่อย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนะครับ มองเห็นชัดเจนเลยทางซ้าย ไฟสปอตไลท์ด้านหน้า ตัวไฟสปอตไลท์เราจะเอาสวิตช์ไว้ในตัวพ่วงนะครับ ตรงที่แผงคอนโซลของตัวพ่วง ไฟสปอตไลท์ก็จะมีสอง step นะครับอ่าอันนี้ส่องสว่างอีกอันนึงอ่าอีกอันนึงก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่รอบๆของตัวดวงของไฟนะครับโอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ผมร้านสุนามิ สุนามิมอเตอร์ไซค์ sidecar สุนามินะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก ช่างตั้มนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก เลย ถ้าสนใจทักมาคุยก่อน คุยกันก่อนก็ได้ครับว่าชอบแบบไหน และลูกค้ามีรถรุ่นอะไรนะครับใส่แบบไหนได้ ของเราสามารถทำให้ได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นครับผม ร้านเราตั้งอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอำเภอบางบ่อ ถ้าสนใจมาชมที่ร้านก็ยินดีนะครับ โทรติดต่อเข้ามาแล้วก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ